สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช n n e l ดูดวงความรัก w i i h h m ทา r o t อ่านและตีความหมายสักไพยทาโร่ค่ะช่องของแม่มดนะคะจะใช้การแบ่งวันที่ตามราศีแบบตะวันตกนะคะดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะวันนี้แม่มดมาส่งคลิปชาวลัคนาราศีมีนนะคะผู้ที่เกิดระหว่างวันที่20กุมภาพันธ์ถึง20มีนาคมในช่วง 16ถึง31กรกฎาคมนะคะจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรเราจะมาขอคำแนะนำจากไพ่กันนะคะแม่มดใช้ไพ่ในการอ่านทั้งหมด3กองนะคะเป็นเรื่องราวของคุณทั้งหมดนะคะไม่ต้องเลือกกองใดกองหนึ่งนะคะขออนุญาตเปิด l ลฟ e มสเ s จออรา a เคินะคะเพื่ออ่านข้อความรักที่คุณและเขานะคะอยากบอกกันและกัน ฝั่งละสใบนะคะข้อความในฝั่งของตัวคุณนะคะ I came from a broken home. I'm sorry, but I wish I could treat you better. ฉันมาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่นฉันขอโทษฉันหวังว่าฉันจะดูแลคุณได้ดีกว่านี้ I may be quiet but I l e a r n a lot อ l ลอ g the อ a y ฉันอาจจะเงียบแต่ฉันได้เรียนรู้มากมายระหว่างทางและ Even though we fight a lot, I still want you in my life ถึงแม้ว่าเราจะทะเลาะกันบ่อยแค่ไหนฉันก็ยังต้องการคุณในชีวิตอยู่ดีในฝั่งของตัวเขานะคะ My ego is trying to stop me from doing what I want. อัตตาของฉันพยายามหยุดฉันจากสิ่งที่ฉันต้องการจะทำ I've always been the same. You're a the one who h a v e changed. ฉันเป็นคนเดิมเสมอคุณคนเดียวที่เปลี่ยนไป I want your back no matter what it takes. ฉันต้องการให้คุณกลับมาไม่ว่าจะแลกกับอะไรก็ตามนี่คือประโยคบอกรักนะคะที่คุณและเขาอยากบอกกันและกันทีนี้แม่มดจะขอเปิดไพ่นะคะเพื่อดูพลังงานแล้วก็ความรู้สึกของชาวลัคนาราศีมีนนะคะสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะสามารถแอดไลน์นะคะแม่มดจะขึ้น QR code ไว้ให้นะคะ สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะแม่มดจะใช้10ใบนะคะเดอะชาริออดค่ะว e วออ f ฟอร์จูน The Hermit Nine of Cups i x of Wands Page of p e n t a c l e นะคะ Seven of Wands Eight of Cups Page of Wands Seven of p e n t a c l e นะคะทีนี้แม่มดเปิด เกินมา1ใบนะคะได้6 of c u p แม่มดจะวางเขาไว้ตรงนี้นะคะขออนุญาตปรับกล้องพลังงานนะคะในฝั่งของตัวคุณนะคะไพ่ในตำแหน่งแรกได้ the chariot นะคะ คุณเป็นคนที่แข็งแข็งตรงๆงนะคะเป็นคนที่ดูแลใครไม่ค่อยเป็นนะคะพูดความในใจไม่ค่อยเก่งนะคะคิดยังไงก็แสดงออกไปแบบนั้นนะคะคุณต้องการคนรักแล้วก็ความรักที่ดีเพื่อมาเติมเต็มนะคะทำให้ตัวคุณรู้สึกสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะคะแม่มดมองว่าคุณเป็นคนที่มาจากครอบครัวที่ไม่อบอุ่นนะคะต้องการความรักแล้วก็ความใส่ใจจากคนรักนะคะทีนี้มี View of for t u n e แล้วก็ the Hermit ขึ้น มาด้วยนะคะแม่มดมองว่าโชคชะตาได้พัดพาได้นำพาใครบางคนนะคะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีกันนะคะเป็นคนที่มีอายุที่แตกต่างจากตัวคุณนะคะเป็นคนที่เป็นโสดนานแต่งงานช้านะคะเป็นคนที่นิ่งๆเฉยๆนะคะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายสมถะ อาจจะเป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับนักวิชาการนะคะวงการการแพทย์หรือวงการาศาสนาก็เป็นได้นะคะเขาเป็นคนที่ชอบใช้เวลาอยู่กับตัวเองนะคะใส่ใจสนใจเกี่ยวกับเรื่องงานหรือศึกษาเกี่ยวกับเรื่องาศาสนาปรัชญาชีวิตหรือสนใจที่จะศึกษาเกี่ยวกับภาษาต่างประเทศนะคะตัวคุณเองนะคะก็เป็นคนที่รูปร่างหน้าตาดีนะคะเป็นคนที่มีคนเข้ามาให้เลือกเยอะนะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถนะคะเป็นคนที่เก่งในเรื่องงานมากๆคนนึงถ้าเป็นในเรื่องของงานนะคะตัวคุณเองมักจะมีไอเดียนะคะมักจะมีความคิดสร้างสรรค์เป็นอย่างดีแล้วก็มีแพชชั่นในการทำงานนะคะหน้าที่การงานของตัวคุณประสบความสำเร็จพอสมควรนะคะแล้วก็คุณและเขาอาจจะเป็นคนเก่าของกันและกันนะคะอาจจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องเคยรู้จักกันมาแล้วนะคะ แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่วนเวียนกลับมาหากันอีกครั้งก็เป็นได้นะคะช่วงนี้นะคะตัวคุณอาจจะอยู่ห่างจากตัวเขานะคะแล้วก็มันเป็นความรักที่คุณแสดงออกแบบเปิดเผยตรงไปตรงมาไม่ได้นะคะคุณค่อนข้างคิดแล้วก็ลังเลเกี่ยวกับความรู้สึกที่จะแสดงออกกับตัวเขานะคะบางครั้งคุณอาจจะเลือกที่จะแสดงออกความรักในครั้งนี้แบบทีเล่นทีจริงนะคะ เพราะไม่ต้องการให้เขารู้ว่าคุณคิดและรู้สึกยังไงกับตัวเขานะคะนี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากในฝั่งของตัวเขานะคะทีนี้แม่มดจะขอใช้ไพ่นะคะเพื่อดูพลังงานและความรู้สึกในฝั่งของตัวเขานะคะ Ten of o ว e นค่ะ Seven of s w o r d เพจออฟสอดนะคะเพจออฟคัพค่ะไฟออฟเพนทาเคิลนะคะเดอะเวอร์ word, ค่ะเทนออฟเพนทาเคิลนะคะทูออฟคัพค่ะดิเอมเพอเรอร์นะคะ เดวิลค่ะแม่มดขออนุญาตเปิดเพิ่มอีใบหนึ่งนะคะจะได้เท่ากับในฝั่งของตัวคุณนะคะ a of c u p ค่ะเสียงแม่มดอาจจะแตก,แตกนะคะอาจจะแหบแบไปบ้างนะคะเพราะว่าแม่มดเพิ่งไปฉีดวัคซีนมานะคะแล้วก็อาจจะพูดเบาไปบ้างนะคะเพราะว่าแม่มดยังไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่นะคะไพในตำแหน่งแรกของตัวเขาได้ ten of one นะคะพลังงานของตัวเขาตอนนี้ เป็นทุกข์นะคะแล้วก็หนักและเหนื่อยในความสัมพันธ์นี้นะคะคุณและเขาอาจจะอยู่ในช่วงของการห่างๆกันนะคะเขามีเรื่องปิดบงังมีเรื่องที่ไม่พูดความจริงกับตัวคุณนะคะแม่มดมองว่าที่เขาปิดบังคุณมันน่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกนะคะเขารู้สึกดีกับตัวคุณเป็นอย่างมากนะคะมีทั้ง page o f cup แล้วก็ two off cup เข้ามาด้วยแต่เขาคิดว่าความรักในครั้งนี้มันเป็นรักข้างเดียวนะคะ เขาจึงได้แต่เก็บซ่อนความรู้สึกนั้นเอาไว้ภายในแล้วก็ไม่บอกให้คุณรู้นะคะตัวคุณเองนะคะอาจจะมีระยะทางอาจจะมีระยะห่างจากตัวเขานะคะเขาก็ได้แต่แอบเฝ้ามองดูคุณอยู่จากโลกออนไลน์ด้วยความคิดถึงนะคะแล้วก็ มีไพ่เดอะเวอร์ขึ้นมาด้วยนะคะแม่มดมองว่าเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษานะคะอาจจะเป็นคนที่พละถิ่นแดนไกลนะคะเป็นคนที่อยู่ห่างไกลจากตัวคุณก็เป็นได้นะคะเขาต้องการแค่คุณนะคะอยากที่จะใช้ชีวิตแบบเรียบง่ายอยู่ด้วยกันขอแค่มีคุณและเขานะคะมีความสุขด้วยกันเขาก็ไม่ต้องการสิ่งใดแล้วนะคะเขาเป็นคนที่มีความ เป็นผู้ใหญ่นะคะอาจจะนิ่งๆเฉยๆอาจจะมีความรักที่ไม่ค่อยแสดงออกนะคะแล้วก็เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ในราศีเมษหรือเป็นคนต่างชาติต่างภาษาอย่างที่แม่มดบอกนะคะ เพราะว่ามีดีเอมเพอเรอร์ขึ้นมาด้วยอายุของพวกคุณต่างกัน10ปีขึ้นไปนะคะแล้วก็เขาเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถสูงนะคะเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะเวลาคิดจะทําอะไรเขาก็จะพยายามทําสิ่งนั้นให้ประสบความสําเร็จเขาเป็นคนที่เอาจริงเอาจังกับเรื่องงานนะคะอาจจะพบเจอกันจากการทํางานเขาอาจจะเป็นผู้บังคับบัญชาของตัวคุณนะคะเป็นคนเก่าของกันและกันก็เป็นได้นะคะเป็นคนที่ รู้จักกันแล้วนะคะเคยพบเจอกันแล้วแล้วก็เขาปิดกั้นความรู้สึกที่มีกับตัวคุณไม่อยากให้คุณรู้นะคะทีนี้ไพ่ใบสุดท้ายได้ the devil เข้ามาด้วยนะคะแม่มดมองว่าเขาคิดถึงคุณมากนะคะรู้สึก ว่าคุณเป็นคนที่เข้ากันได้กับตัวเขาเป็นอย่างดีแล้วก็มีเคมีที่ตรงกันเป็นอย่างมากนะคะแต่ความรักในครั้งนี้มันอาจจะเป็นความรักที่ยังไม่ถึงเวลานะคะเขามองว่าความรักในครั้งนี้มันอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่สมควรนะคะเขาจึงแยกห่างจากตัวคุณไปเพื่อรอเวลาที่เหมาะสมและกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะแม่มดมองว่า ชาวลัคนาราศีมีนนะคะในฝั่งของตัวเขาเป็นคนพัดถิ่นแดนไกลนะคะความรู้สึกที่เขามีให้กับตัวคุณเป็นความรู้สึกที่ค่อนข้างชัดเจนนะคะแม่มดยืนยันว่าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคู่แท้ของเขาคนหนึงก็ว่าได้นะคะแต่เขามองคุณไม่ออกนะคะเขาไม่แน่ใจว่าคุณคิดยังไงกับตัวเขานะคะเขาจึงคิดว่าความรักในครั้งนี้มันเป็นรักข้างเดียวที่ตัวเขาแอบมีความรู้สึกให้กับตัวคุณนะคะ นี่คือพลังงานที่แม่มดเปิดได้จากในฝั่งของตัวเขานะคะการอ่านไพ่เป็นเพียงการหาคำตอบในสิ่งที่ตัวคุณต้องการจะรู้นะคะแต่ตัวคุณเองจะเป็นผู้เลือกและตัดสินชะตาชีวิตของคุณเองค่ะฟังข้อความไหนนะคะหรือประโยคใดในคลิปแล้วทำให้คุณรู้สึกดีแม่มดอยากให้คุณเก็บไปเป็นพลังงานนะคะ เก็บไปเป็นกําลังใจที่ดีให้กับตัวคุณนะคะถ้าหากว่าฟังเรารู้สึกไม่สบายใจแม่มดอยากให้คุณทิ้งความรู้สึกนั้นไว้ที่ตรงนี้นะคะอยากเก็บเอาเรื่องราวในคลิปนี้ไปใส่ใจเพราะมันเป็นการอ่านดวงโดยรวมนะคะมันเป็นพลังงานแบบทั่วไปซึ่งมันอาจจะไม่ได้ตรงกันหรือมันอาจจะสลับฝั่งกันกันกบ ตัวคุณก็เป็นได้นะคะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะแม่มดอยากให้คุณช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกําลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับแม่มดด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามและขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะคลิปนี้อาจจะพูดช้าๆนะคะเพราะว่าแม่มดเหนื่อยนะคะพบกับแม่มดได้ใหม่ในคลิปหน้าคะ่ะสวัสดีค่ะ